ชี้แจงบัตรเติมน้ำมันรถราชการ Fleet Card ค่ะ
หน่วยงานหัวหน้าหน่วย
วันที่ 4 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นางพิสมัยแก้วแจ่มใสคลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาชี้แจงและทำความเข้าใจแนวทางการดำเนินการจัดทำบัตรเครดิตเติมน้ำมัน Fleet Card และหลักเกณฑ์ระเบียบขั้นตอนการใช้บัตรเติมน้ำมันรถราชการให้กับหน่วยงานราชการระดับจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวม 156 หน่วยงาน โดยสำนักงานคลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกับบริษัทมหาชนจำกัดปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน OR และบริษัทมหาชนจำกัดธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตประจวบคีรีขันธ์ โดยมีหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หัวหน้าฝ่ายการเงินและบัญชี ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองคลัง เจ้าหน้าที่การเงินและเจ้าหน้าที่พัสดุของหน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วทั้งจังหวัดประจวบเข้าร่วมจำนวน 200 คน ทั้งนี้เพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจหลักเกณฑ์และขั้นตอนในการใช้บัตรเติมน้ำมันรถราชการ Fleet Card เพื่อชี้แจงข้อมูลบัตรเติมน้ำมัน PTT Station Fleet Card สำหรับหน่วยงานราชการ เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินการสมัครบัตรเติมน้ำมัน PTT Application ช่วยให้หน่วยงานของรัฐมีระบบการบริหารจัดการเกี่ยวกับการเติมน้ำมันรถราชการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ป้องกันปัญหาการทุจริต อำนวยความสะดวกและลดภาระด้านการดำเนินการทางเอกสารของผู้ปฏิบัติงานเป็นต้น นางพิสมัยแก้วแจ่มใสคลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า การจัดประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจในวันนี้ ได้ร่วมกับปตท.และธนาคารกรุงไทย เพื่อรณรงค์เชิญชวนให้หน่วยงานราชการต่างๆ หันมาใช้บัตรเครดิตเติมน้ำมัน Fleet Card เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการเบิกจ่ายจัดซื้อจัดจ้างให้กับเจ้าหน้าที่ และยังเป็นการป้องกันการทุจริตรั่วไหล ซึ่งอาจจะมีบ้างเนื่องจากการเติมน้ำมันผ่านบัตรจะใช้เฉพาะรถ 1 คันต่อบัตร 1 ใบ ซึ่งจะระบุหมายเลขทะเบียนรถที่ชัดเจนต้องตรงกัน เมื่อเติมแล้วข้อมูลจะถูกส่งตรงเชื่อมไปที่เจ้าของบัตรหรือธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบ โดยระบบการเบิกจ่ายแบบเดิมผ่านการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะมีการรั่วไหลบ้าง โดยส่วนตัวคิดว่าการใช้จ่ายบัตรเครดิตเติมน้ำมัน Fleet Card จะสามารถป้องกันการรั่วไหลได้ 100%
ในส่วนของบัตร Fleet Card เนี่ยนะคะถ้าได้มีโอกาสได้ใช้แล้วเนี่ยสิ่งที่ดีนะคะมันก็เป็นเรื่องของการควบคุมนะควบคุม เบื้องต้นนะคะเนื่องจากว่าบัตร Fleet Card นะคะเมื่อทำแล้วเนี่ยเมื่อได้บัตรมาแล้วเนี่ยค่ะ บัตรใบหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะต้องมีกำหนดว่า ใช้กับรถเลขทะเบียนอะไรนะคะแล้วเวลาส่วนราชการนำรถเลขทะเบียน แล้วก็มีบัตรไปเนี่ยต้องตรงกันนะคะทะเบียนรถกับตัว เลขทะเบียนที่กำหนดไว้ในบัตรเนี่ยนะคะจะต้องถูกต้องตรงกันนะคะแล้วก็เมื่อมีการเติมแล้วนะคะทางสถานีบริการน้ำมันหรือปตท.เนี่ยได้จ่ายน้ำมันไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะ เขาเรียกอะไรเชื่อมโยงนะเชื่อมโยงไอ้ตัวค่าบริการน้ำมันเนี่ย ไปยังบัตรนะที่ควบคุมโดย ธนาคารกรุงไทยอันนี้ก็จะสามารถที่จะลดนะลดในเรื่องของ การ รั่วไหลได้นะคะเนื่องจากว่าจะมีการ เช็คนะเช็คตั้งแต่รถ ที่นำไปเติมน้ำมันนะกับตัวเลขที่ใช้จ่ายน้ำมันเนี่ยนะคะมันต้อง เป็นตัวเลขที่ถูกต้องแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าทางปตท.ก็จะมีระบบ เชื่อมไปที่การ์ดนะหรือบัตรของกรุงไทยนะไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ไม่ต้องมาเข้ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะตามระเบียบพัสดุนะคะก็ลดขั้นตอนลดปริมาณงานนะคะของเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลดำเนินการเรื่องนี้ด้วยค่ะ
นายนิวัฒน์ จิตจำนงเมธ ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาสถานีบริการและระบบงานในสถานีบริการ บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัด มหาชน OR เปิดเผยถึงการใช้บัตรเครดิตเติมน้ำมัน Fleet Card ว่า เป็น product หนึ่งที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเติมน้ำมันรถของหน่วยงานราชการ โดยมีการควบคุมที่หน้าสถานีบริการน้ำมัน เพื่อให้ง่ายต่อการ control ซึ่งประเภทรถจักรยานยนต์แกลลอนบรรจุน้ำมัน และรถประจำตำแหน่งไม่สามารถใช้บัตรเติมได้ โดยจะเน้นเป็นรถยนต์นั่ง ซึ่งจะมีหมายเลขทะเบียนรถที่ตรงกับบัตรเติมน้ำมันเท่านั้น จึงจะสามารถเติมได้ ดังนั้นหากเลขทะเบียนรถไม่ตรงกับบัตร ทางปั๊มน้ำมันก็จะไม่เติมน้ำมันให้ ภายใต้สโลแกนไม่ตรงไม่เติม ซึ่งทางบริษัทปตท.ได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทย พัฒนาระบบนี้ขึ้นมาเพื่ออุดรอยรั่ว โดยบัตรดังกล่าวนี้จะสามารถใช้ได้กับปั๊มปตท.ในพื้นที่จังหวัดที่หน่วยงานนั้นตั้งอยู่เท่านั้น แต่จะยกเว้นให้กับรถของโรงพยาบาลเท่านั้น กรณีที่ต้องวิ่งบริการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนอกสถานที่
ตัวบัตร Fleet เนี่ยมันเป็น product หนึ่ง ที่เราออกแบบมาเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวก คือนอกจากการเติมน้ำมันโดยปกติเนี่ยฮะ เรามีการควบคุมจากที่บริเวณที่หน้าสถานีอยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยแล้วก็ในประเด็นที่2เนี่ยในเรื่องของงานหลังบ้านมีเอกสารที่รองรับเนี่ยเพื่อช่วยลดงานตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ control มันง่ายขึ้น ทีนี้เองเนี่ยเราก็บัตรตรงนี้เนื่องจากเป็นหน่วยงานเนี่ยก็พยายามให้ใช้อยู่ในจังหวัดที่ของแต่ละหน่วยงานนั้นอยู่นะครับแต่กรณีมีเหตุผลหรือมีความ เรียกมีฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะต้องไป ราชการในต่างจังหวัดนะฮะอันนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าทางหน่วยงานราชการก็มีเอกสารตรงนี้เพื่อจะได้ลงหรือว่าลงรายละเอียดเพื่อรองรับอันนี้ก็สามารถดำเนินการได้ครับ ตอนนี้เราต้องว่าเราเน้นในเรื่องของรถยนต์นั่งหน่วยงานราชการอย่างเดียวนะครับ ทางนี้ไม่ตรงไม่เติมนั่นหมายว่าทางพนักงานเราเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบทะเบียนนะครับอันนี้ทั้งเองเนี่ยเพื่อควบคุมนะครับไม่ให้มีรถหน่วยงานอื่นๆหรือว่าไม่มีให้มีรถอื่นๆที่ทะเบียนเนี่ยไม่ตรงกับที่ register นะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับก็เราจะต้องตรงให้เติมทะเบียนเท่านั้นครับคือนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีระบบที่เป็นทาง ในเครือข่ายในทางโพสต์นะฮะที่อยู่บริเวณสถานีบริการเนี่ยในการช่วยควบคุมในการช่วย control นะครับซึ่งเราสามารถมอนิเตอร์ตรงนี้ได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุขึ้นมานะครับ